TikTok ไงซากุระสแตนเนี่ยที่กูดูเป็นโมจิ ก็เลยงงว่าไอ้เหี้ยเหมือนเป็นวัว
ไงกูว่าแล้วเอ้ยดูก่อนดิ นี่ไง
ไงฟ็อกซี่
แล้วทีไงมันจะเดินสามตัวเหรอ
เดินสามตัวน่าจะสามตัวแล้ว
โอ้โหสามตัวเลยเหรอ
อ้าวมึงลองถ้าจำได้คือ freddy มาก่อนใช่ไหมอ่ะตัวอื่นยังไม่ออกพอสองปุ๊บถ้าเกิดว่า freddy กับบันนี่ออกมาแล้วตัวที่สามก็คือฟ็อกซี่มันก็มาแล้วสามตัวจบเลย
ฟังกูก่อนนะกูคิดว่าฟ็อกซี่ไม่น่าเดินเว้ยแต่ฟ็อกซี่น่าจะ
อาจจะวิ่งมาวิ่งแบบไม่บอกไม่กล่าวอยากวิ่งก็วิ่งอาจจะไม่เดินอุ้ย
วิ่งมา
Hey, this should be your
สัตว์
แต่อะไร
third night here. Well, I just wanted to
ไม่เสียงไอ้น้ำมึงออกมาดิเฮียบันนี่ เฮ้ย
ตายนะ
อยู่ใน cargo
ไอ้เหี้ยไม่ทันในสัตว์ปีงไอ้เหี้ยเอ้ย
อะไรบันนี่
กูตาย
freddy
เออ
บัน
บันนี่
บันนี่หรือฟ็อกซี่
Bonnie room about the loading dock to stay away from
มันอยู่
คืออะไรวะ
for cover ว่ะมันอยู่ for cover freddy
ไอ้เชี่ยกูตายกูโดนบอนนี่แดก
มันอยู่ for cover
ไล่ไล่ละ
ไม่เป็นไรเอาใหม่ ไอ้เหี้ยลูกกูไอ้เหี้ยลืมไปว่าแม่ง nightmare เปรต
ล่าสุดได้ยินเสียงฟอนเต็ดน่าจะไอ้นี่แน่เลยว่ะอยู่ดินเนอร์
ตอนนี้ผมอยู่ตรงที่เข้าห้อง arcade เลยละสบายสบายแล้ว
ไอ้เหี้ยกูไปไฟไม่ได้แล้วว่ะ
ก็มึงตายแล้วไอ้เหี้ยจะดูไฟยังไง
ไม่มีใครไปไฟเลยด้วย
เออ
เดี๋ยวกูไปเองก็ได้
เชี่ย
เดี๋ยวกูไป
เฮ้ยพี่ซัน
แต่แล้วมันทางไหนวะ
<laughs>
มึงเดินจากห้องอ่ะแล้วก็เลี้ยวซ้าย คือมึงก็จะมึงแตะขอบซ้ายไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็เจออะ
โอเค แก้ยังไงกูไม่รู้เลย
ไปแล้วก็ไปซ้าย
เดี๋ยวอยู่ cargo นะอย่าเพิ่งเข้านะเว้ย
เอ้ยมึงไอ้เหี้ยมึงระวังก่อน
เสียงมาเสียงมา
มันอยู่ cargo นะซัน ไอ้ไฟบนไฟบน เอามึงยังไม่ไปเหรอ
ไม่มันมีตัวอะไรไม่รู้เสียงเท้าอ่ะ
น่าจะบันนี่
มันก็ฟ็อกซี่
น่าจะออกมา
freddy อยู่ bathroom นะ สามแยก bathroom
ตรง
เป็นทาง
เดินเข้า
ไปตรงไป
พีแท้
เดินเข้าเอ็นแทนละ
เข้าไปเข้าไป
แล้ว arcade มีปัญหาป่ะล่ะจะได้วิ่งไป
ซันซันมึงเข้าไปเข้าไป
ไม่มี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 ไม่ไม่มีไม่มี
ไม่ standby ตรงห้องต่อไป
เฮ้ยเฮียบันนี่โอ้ยเฮียบันนี่บันนี่อยู่
มีแต่ มีแต่ไฟบนอ่ะ
ไงต่อ
อ๋อฟ็อกซี่มันมีตัวเหี้ยอะไรขยับด้วย
เฮ้ยซันมึงระวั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 งซ่อนตัวก่อน
เดี๋ยวได้ละ
ดำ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 เสียงเหี้ยแล้ว
ไฟบนล่างเลยนะไฟบนล่าง
แป๊บแป๊บผมอยู่ ยังออกไม่ได้อะวอนนี่อยู่
ออกไปออกไปออกไปเลยออกมา ไอ้เหี้ยแม่งอยู่ไอ้สัตว์เอ้ยไม่ต้องเดินรีบเข้าไป
อยู่มันอยู่บันนี่อยู่คาโก้อะ
เออ
มึงก็เดินผ่านห้อง N A N ไอ้นั่นก็ได้นะ
เออมันมีอีกที่หนึ่งอ่ะเดินผ่านได้อยู่
ผ่านให้ห้อง electrical อ่ะ มึงเดินอ้อมกันได้ <laughs> ไฟสองไฟสามขีดแล้วนะเว้ย
ทางไหนแพ้
ตรงไปตรงไปเข้าไปเลยเข้าไปข้างใน เข้าไปเข้าไปไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ถึงตรงเข้าไปมึงตรงเข้าไปในนั้นอ่ะตรงเข้าไปเออนั่นแหละ
freddy มาอยู่ freddy อยู่สามแยกแล้วนะเจ
เดินไปเดินไป
ผมรอพี่ออม
ไปตรงไปตรงไป
กูไอ้เหี้ยนี่มาไอ้สัตว์
เรียบร้อย
โอ้โหมัน
ของตีป่ะ
ไอ้ฟ็อกไอ้เหี้ยคือไอ้ฟ็อกซี่กูต้องพยายามดูกล้องว่ามันอยู่ในผ้าม่านเปล่า
ทางไหนต่อ
เออเลี้ยวไปตรงไป
ฟ็อกซี่ก็เลย come out you hit enemy night Foxy don't like begin light
ขวา เลี้ยวขวาไป
อืม
ก็ตรงไปตรงไปข้างในเข้าไปข้างในข้างใน
ทางไหนวะ
ไม่ไม่มึงเลยมึงเลย บอกแล้วมันมืด
ไงต่อ
เอามึงแก้เลย
ไอ้เหี้ยเอ้ยกูต้องพยายามดูกูต้องพยายามส่องกล้องดูไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยนี่ด้วยว่ะ
ได้ไง อ๋อ
ก็ไปอีกอันนึง อันนี้หายยัง เดินเดินย้อนไปย้อนไป
มันดูไงมาหาไง
มันต้องไปดูไอ้เนี่ยดูไอ้ห้องอ่ะแต่มึงต้องไปแก้ข้างบนก่อน
แล้วมึงเดินย้อนไปเลี้ยวขวา เลี้ยวขวาตรงไป มึงเห็นประตูทางเข้าว่ามันจะมีอีกที่หนึ่งอ่ะเออมึงเลี้ยวไปเออแถวตรงชิก้าเออมึงเข้าไปเลยมึงแก้เลย
เหี้ย
วะ
ทานหมด
แก้แล้วแหละแก้แล้วแหละ
จี
เออนั่นแหละ
ไงต่อ
เนี่ยก็เฝ้าเรื่อยๆสองที่เนี้ย
ที่แอบอยู่ไหน
ที่แอบก็อยู่ข้างๆอ่ะข้างๆอ่ะ ข้างๆที่แก้ไฟอ่ะ
ไหนวะ
มันนั่นแหละรู
เนี่ยอยู่เราอ่ะเออ
อ๋อ
เสียงเหี้ยอะไรวะ
ตายแล้ว เฮ้ยเหี้ยเหลือสองคนแล้วอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยออกซิเจน
วิเจออกไปไม่ได้
ลาก่อนเจ
ไม่ท่านจะคิดอย่างนั้น
เลยตายกันหมด
เพราะว่ามันไอเนี้ยมันต้องจังหวะเข้าห้องไอเอ็นแทนอะ
ไอตัวนี้ยังไม่ลุกมาแดกหัวกูใช่ไหมเนี่ย
คืนที่สี่มั้งน่าจะออก
ไฟเสียยังไม่เสียดูไม่ได้ด้วย
จะมีควันขึ้นน่ะ อันนี้คือควัน
เดิน
โดนแดก
ไม่ขึ้นยังไม่เสียลองเดินข้างล่างดูลงไปดิ
กูตาย
โดนอะไรอ่ะ
มาริโอเน่ ไอพับเพจออกมา
อ่ะต่อไปตากูใช่ไหมเนี่ย
อ๋อไม่มีใครแก้
ต่อไปตาซาดะละเพราะ
ก็
ใครจะแก้ยังไงคนหนึ่งก็อยู่ออกซิเจนคนหนึ่งกูก็ตายเฮีย
เออ แก้ เออกูก็ตายเฮีย
เจ้าโอ้โหเกมนี้ใครมันโซโล่ได้บ้างวะเนี่ยเฮีย
โซโลไม่ได้
เอาล่ะ AFK แล้วกินข้าว
โซโลไม่ได้
AFK มึงก็จะโดนพับเพจตายนะ
เดี๋ยวตายแล้ว ยังไงก็ไม่รอดอยู่แล้ว
ควันขึ้นเหรอ
ขึ้นอ่ะ
ตอนขึ้น
<laughs>
ลองเดินไปล่างดิเดินไปล่างด้วยเดินไปดูล่างด้วย
เหี้ยเสียงไฟแม่งกูรู้สึกไม่ค่อยชอบเลยแต่ติดทีนึง
ไม่ใช่มึงไปผิดทางเปล่าใช่
ไม่ไม่ไม่มึงเดินย้อนกลับมึงเดินย้อนกลับมึงเดินย้อนกลับไป
ที่ซันได้ปิด
แล้วมึงหักเลี้ยว เออแล้วมึงก็เดินตรงไป นั่นแหละมีอยู่แค่นั้นแหละที่อะ
อ๋อสองที่
จะดีอุ้ย
<laughs>
ควัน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 
สะดุ้ง
กูว่าแล้วไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยนี่มันออกมาฆ่าได้ด้วยไอ้เหี้ยไอ้พับเพชร
ออกซิเจนหมดตัวตายแน่เลยไอ้เหี้ย
เพราะว่าตอนที่ผมอยู่ในห้องไอ ตอนที่แบบอยู่ในห้อง arcade แล้วซ่อนอยู่อะผมได้ยินเสียงไอก่อนที่ผมจะไปเข้าห้อง arcade อะผมได้ยินเสียง ห้องเหมือนแบบเสียงรูดซิปอะ แบบซิปเป็นแบบเหมือนเพราะว่าเปิดแล้วก็ปิดอะสักอย่างหนึ่งอะ
ไม่ไม่เหมือนเสียงเปิดอะเปิดม่านอะ
อืม
เกมก็เป็นงั้นแหละ ถ้ามึงไม่ทำมึงก็จะโดน jump scare นั่นแหละ
กู
เอ้ยเฮียรอได้ไงวะ
เอ้ารอได้ไงวะ
<laughs> เอาไงดีวะรอดรอดแบบโคตรอนาถาเลยเหี้ยรอดคนเดียว
ตายอะ
กูนี่มันเก่งจริงๆ
ถ้ากูไม่บอกทางมึงก็น่าจะหลงป่าอยู่นั่นแหละ
<laughs>
แน่นอนเพราะกูไม่เคยมา
ไอ้เหี้ย ชนะแบบโคตรเหี้ยเลย
โคตรคุยเลย
อืม